มัน
พี
ฮะฮะไอ
ไอพี
โอ๊ย
ทำอะไร
โอ๊ย ไอ้โอ๊ยไอ้เหี้ย
มึงทำกู
ไอพีกับรถไปเนี่ย
รถมัน
ตาย
พี ไอพีมึงไปสับปะขี่มาจากไหน
ไอ้เหี้ยมันขับยาก
ไปอยู่หลังกู
ไอ้บูมลงชุบกูหน่อยดิ
เตรียมยิงเตรียมยิงเตรียมยิง อุ้ย อุ้ยกูโดนอะไรอ่ะ กูโดนในบาสชนนี้
ไอ้
ลอยได้
เออมึงขึ้นมึงขึ้นมามึงมา
ปากเข็ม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 เลยปากเข็มเลย
ปากเข็มปากเข็มเออวิ่งเลย
เออ
โอ้ยไอ้เหี้ยเลย
เฮียผีแม่งไอ้เฮียแม่งล้างแค้นแม่งฆ่าเพื่อนอะไรเงี้ย
เขาเรียกกลับมาอีกครั้งปะ
เออกลับมาอีกครั้งสู่ซูเปอร์เอิร์ธ
ที่เราห่างหายไปนาน
ไอ้แม่ง 60-80อะไอ้เหี้ยหรือว่าเดี๋ยวกูต้องไป setting เลยเปล่าวะ
นี่เผา เราจะเพิ่มเผาอะไรวะเนี่ย
อุ้ย
เอ้ย ไอ้บูม บูม
เออ
แย่ละ อ๋อเหี้ยไม่แย่ละโอเคกูนึกว่ากูติดละ
ไอ้รถมา
เอารถเลยอะเอารถเลยปะ เอากูก่อนนะกูก่อนนะบัส ให้กูเรียกใช่ไหมบัส
เอา
ไอ้
ฮัลโหล
มึงโดดไปดิกูไม่ไปเอารถมา
บาสแรกอะไอ้ บาสไม่ได้เอารถมา
โอเค
ไอ้บาสเอาบาซูก้ามากับกู
โอเค
yeah baby
ไอ้ข้างหลังมีอะไรไปเอาก่อนเนี่ย
เฮ้ยยานมา
เฮ้ย เฮ้ยมันส่งสัญญาณปะเนี่ย
มันส่งทันเปล่า
รถดิขึ้นรถดิขึ้นรถดิขึ้นรถ ขึ้นรถ
ไอ้มาเอาของก่อนมาเอาของก่อน อะไรไม่รู้โอ้ยอุ้ยโดนตบ
ไอ้
ตัวอะไรอ่ะ
บูมขึ้นดิ บูมขึ้นรถ
ไอ้บาสไอ้พี
กูกำลังวิ่งไป ไปเลย
ยิงดิมึงยิงดิ
กูไม่ได้อยู่ข้างหลังอ่ะเอาอยู่ข้าง
อุ้ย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 
ต้องนั่งหลังต้องนั่งหลัง
อุ้ยใครทำกู
เอาไอ้เหี้ยโอ๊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 ยไอ้เหี้ยมัน
ไอพีทำอะไรเนี่ยไอพี
ฮะฮะไอ้
ไอพี
โอ๊ย
ทำอะไร
โอ๊ย ไอ้โอ๊ยไอ้เหี้ยรถมัน
มึงทำกูตาย
ไปเนี่ยพี ไอพีมึงไปสับปะขี่มาจากไหน
ไอ้เหี้ยมันขับยากกูอยากให้มึงลองขับจริงเลย
ชุบกูหน่อย
อารมณ์ดิเหี้ยแล้วมึงให้ยางมันขับยากเลยเพราะมึงยางมึงแตกไงไอพี
ชุบกูหน่อย
ไอเหี้ยต้องลงรถไอ โอ้ย
ทำไม
ไอ้พวกเหี้ย
มองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ โอ๊ยโอ๊ยกดอะไรฮิววะ วี
RPG ดีอยู่เนี่ย อ้าวทำไมมันขึ้นว่า host left game วะ
แล้วมึงอะ
กูเป็น host ที่ไหนล่ะ
มึงไป
ชวนที่บูม
มันไม่มันชวนไม่ได้อะ
มึงต้องออกเกมเข้าใหม่
มึงมาอยู่ใกล้ๆกูเหรอ
มึงเห็นเลเซอร์ป่ะ
เออ กูอยู่ติดมึงเลยแหละแต่กูยิงมันยากเหลือเกินเนาะ มันมืดจังวะบุม
ด่ามันมืดเลย
ระวังระวังระเบิด
ช้าไป
โอเค ไม่กูเพิ่งเห็นมึงวิ่งเข้าไปอ่ะ อ๋อแล้วบุมสอนนะ
ชวนใหม่ดิบูม มึงไปตั้งปิดอะไรไว้ให้แม่คนจอยแน่เลย
อุ้ย
อุ้ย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  แล้วฆ่ามันยังไงวะ อุ้ยเฮียมันสี่โหดด้วย
เข้ามาได้ป่ะบาส
เข้าไปได้แล้ว
อุ้ย จีซะ
Allied destroyer joining squadron, deploying Helldivers to combat zone.
กูยิงนุกไปแล้วอะ ไม่รู้ตายเปล่า
กูนี่จะตายตามนุกมึง
ไม่ตาย ทำไมมอนมันเยอะจังอะ ปืนกูอยู่ไหนวะ
โอ้มองเหี้ยแล้วไม่เห็นเลยเว้ย
อ๋อกูจำได้แล้วว่าปืนนั้นมันฆ่ายังไงตัวนั้นอะตัวนั้นมันต้องใช้ไอ้ railgun cannon ยิงเว้ย นัดเดียว
เฮ้ยเรากดอะไรฟันวะกูจำไม่ได้แล้ววะ
กดวี อ้าวไม่ใช่
ไอ้เหี้ยกูกดฮิวไปหลายรอบแล้วเนี่ยมึง
กด F
กด F F ป่ะโอเค น่าจะ F ไปอยู่อะ เพลงกูอะ
อุ้ย
ใช่กด F เรียกรถมาดิพี่
มีรถเหรอ ได้ เอามึงขับเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยไอ้ตัวนั้นมาอีกแล้ว
คุ้มกันกู
เออเออเออได้ป่ะได้ป่ะวัด เอาขึ้นรถเลย
ขึ้นรถ
อุ้ย
อุ้ย
อะไรอ่ะ
ยานล่วง
ขึ้นรถดิ ขึ้นรถ
อุ้ย ขึ้นรถข้างหลังดิยิงได้
เออเลยบูม
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเหี้ยนึกว่าชน
อะ อุ้ย
เอา
ไอ้บูมอย่ายิงหัวกู
อุ้ย บาสคุมป้อมปืนหน่อย บาสคุมป้อมปืน
ไม่ได้ไม่ได้ อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยผี
อะไร
ยานกระเด็นรถกระเด็นเลยเหี้ย
อะไรวะกูทำอะไรผิดเนี่ย
มึง ทับแม่งเลยขึ้นมา
ยิงยิงยิงก่อนหลังเข้า มึงไปเลยมึงไปเลยกูหยิบปืนกูหยิบปืน
เหี้ยเดี๋ยวกันนะ
ไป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 
reload ไปไปไป reload ดู
รถเร็วปะโอ้ยไอพีไอบาสเดี๋ยวระเบิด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 
โอ้
อย่างนี้
ไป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  ไปเลยไปไปอย่าหยุดอย่าหยุด อย่าหยุด
โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยกดแม่งเข้าเกียร์หนึ่งอยู่
มันมีหลายเกียร์เหรอ
เออมันมีหนึ่งเกียร์ดีแล้วก็หนึ่งต่อแต่เข้าเกียร์ดีอย่างเดียวก็พอ
เออ
แวะแวะแวะเติม supply ก่อน
ไหนอะ
ไม่เรียกไง
อุ้ย
เอา
อุ้ย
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 เอารถเป็นไรอ่ะ
ผีมา
บาสมึงลงได้ไหม
ไม่ได้รถติด
รอเรียกใหม่รอเรียกใหม่ไปก่อนไปก่อน
มึงขึ้นมึงขึ้นหลังขึ้นขึ้น
อุ้ยไอตัวใหญ่มา คุ้มกันหน่อยกูกำลังจะยิงตัวจีระวังมันจี
โอ้
คุ้มกันมึงคุ้มกันคุ้มกันกูจะเรียกกำลังเสริมอันยิ่งใหญ่มาอันยิ่งใหญ่กำลังเสริมอันยิ่งใหญ่ แพทริออตสูตรไอ้เจอหน่อยเฮีย
<laughs> เฮ้ยล่วงแล้วล่วงแล้ว
เออไม่ได้โอ้ยแพทริออตเหยียบหัวกูอีก
<laughs>
อุ้ย
ทีหลังมึง ไอ้บาสเคลียร์ดิ
เจอพวกเฮีย มีใครเอาไอ้นี่เนี่ย
บาสข้างบน
กูตายจากเพื่อนเนี่ยแหละไม่ได้ตายจากฝั่งแม่งหรอก
ไปอยู่หลังกู
บูมลุกชุบกูหน่อยดิ
อุ้ย
ที่แม่งฟันแรงด้วยป่ะบูม
ถอยออกมาถอยออกมา
แล้วระเบิดบัส ข้างหลังหลัง
วิ่ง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 
ไปอยู่หลังกู แล้วไปไหนติ๊กนี่
เราต้องไปอันนี้ เฮียภารกิจยังไม่ได้เริ่มเลยฮัลโหล มันเรียกยานอีกแล้ว
ไปนู้นไปนู้นไปนู้นเนี่ยไป
กูว่าเราต้องเอาเจเวลินมาอันหนึ่งเว้ย เจเวลินเนี่ยยิงไงตัวนั้นทีเดียวตายเลย
เออ
เพราะเจเวลินยิงไอ้ยานพวกนี้ร่วงเลยแต่ไอ้นี่บาซูก้าไม่ยิงไม่ร่วงบาซูก้ารัว <coughs> มันต้องยึดที่ไหนเนี่ย
เลเซอร์แม่งไม่ไหว
แล้วกูต้องไปบอกเขายังไงบอกว่าโทรไปบอกเขาว่า CPU วิ่งไม่เต็มเนี่ย
Objective critical
GPU
GPU
stratagem available.
มันวิ่งไม่เต็มเพราะว่าพัดไอ้นี่มันวิ่งไม่เต็มเปล่า เพราะว่ามันทำงาน
พัดลมเหรอ
อะไร
ใช่ไหมเออพัดลมมันคือพัดลมทำงานไม่เต็มหรือเปล่า
เออมันอาจจะ
ทำยังไงเนี่ยบูม
ไม่ร้อนก็ได้มั้ง
ไม่เปอร์เซ็นต์มันวิ่งอยู่แค่40
ยึดธง
50เองนะ
ยึดธง
ช่วยอ่ะ
เออเลเซอร์ที่มันบินได้อะโหดอยู่ หึ อืม
ยึดเสร็จแล้วเหรอนั่นอะทำลายเสร็จแล้วเหรอ
แต่นะทำลายเฉย อุ้ยเฮียอะไรเนี่ย
ใช้อะไรทำลาย
บาสมาขับรถดิ
ไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ คุ้มกันรถสิเพื่อน บัสขับบัส
เออ อุ้ยหลบดิเฮีย ขึ้นมาอุ้ยอุ้ย อ้าวกูโดนบูมฆ่าตาย
มึงขับไปก่อนมึงขับไปก่อนขับไปก่อนบูม
เอ้า กูกดผิด กูกด เอ้าแล้วขึ้นขับไงอ่ะ
มึงขับก่อน
อีมันต้องขึ้นฝั่งนี้ เอ้าขึ้นสิ
บูม มึงขับไปก่อน
ยิงดิยิงคุ้มกันกูจะชุบไว้ก่อน แล้วกูกดผิดไปกด F
เออกูตบเลยล่วงเลยเฮีย
เรียกสะพายนะ
โอ้ยใครยิงกูอีก เอ้านี่ไงยากมาแล้วมึง
บาสอ้อมอ้อมอ้อมเมืองก็ได้ไม่ต้องเข้าเมือง
ไม่พี่มองไม่เห็น
มึงอ้อมเลยอ้อมออกเนี่ยออกขวาไปเลย ไอ้บาส
นี่ไง ไอ ไอ ขับง่าย ขับง่าย
ลาก่อนรถ
ขับง่าย
บอกลารถแล้วละไอ้เหี้ย อาเมน
ขับง่ายไอ
ไอ้บาสมึงไปเถอะ
อืม
Objective critical stratagem no longer available.
อ้าวไอ้เฮียแล้วไปอยู่ข้างบน
บนไหน
อ้าวไอ้เฮียขึ้นไม่ได้ไอ้ตัด
<laughs>
ได้แล้ว
ผมกันไว้เดี๋ยวต้องไประเบิดเสาต่อ อุ้ย อุ้ย
เอ้า
โดนไอ้บาสทำอะไรไอพีทำอะไรกูอะ
ไอ้เชี่ย
กูยิงเครื่องบิน
ไม่กู เนี่ยกูรอปืนมึงมานานแล้วอุ้ยไอ้เชี่ย ตัวแม่งสับทีเดียว
Return to back
เหี้ยแล้วอะไรยามันอยู่อะไรตรงนี้เนี่ย
แต่ด่านเนี้ยลูกซองไม่น่า work อะ
Mission at 10 minutes remaining.
หรือ work วะลูกซองอาจจะ work ก็ได้
เรียก supply มาดิใครมี supply เดี๋ยวกูเรียก โอเค supply ตรงนี้
อย่าขวางทางปืน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปที่แฟลตก่อน อ๋อ
บาสยิงตัวบินดิมึงยิงตัวบินดิ
แล้วปืนกูไปไหนวะไอ้กล่องกระสุนอะ
ข้างบน
มันระเบิดไง
Objective complete.
ไอ้ RPG มึงยิงยังไงวะ
reload ก่อนดิ
reload แล้วก็ต่อ
คลิกซ้ายไอ้คลิกขวาเล็งคลิกขวาเล็งแล้วล็อกแล้วก็กดยิงซ้าย
แล้วก็ชาร์จตัว เออ
ของหน้ามึงเลยนะอีนี้ปะวะ ที่มองไม่เห็นเว้ย
ตายไปแล้วตายไปแล้ว ไอ้บาสคุ้มกันหลัง
มา กระสุนหมดไอ้เหี้ย เดินเหยียบได้อย่างเดียว
ไอ้เหี้ยข้างหลังเยอะจังวะ
เออไปเถอะไปเถอะพี่
ไปแล้วกูไปแล้ว
อย่าขวางกู อย่าขวางกู
ระวังระวัง
อะไร
Objective near your position.
เฮ้ยเสาสายฟ้าทำลายทำลาย ทำลายเสาอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันช็อต อันนี้ระเบิดยังไงอะ
อันนี้คอเฮลบอม
Objective critical stratagem available.
แล้วถ้าเอานิวเคลียร์กูลงได้ป่ะ หลบดิ
ต้อง Hellbomb ว่ามันขึ้นด้วย Hellbomb
เรียบร้อยครูดาว
Objective critical stratagem available.
เดี๋ยวกูถ่วงเวลา ถ่วงเวลาด้วยสายฟ้า
Firing orbital laser.
ไปเลเซอร์
กดเลย
กดไปแล้ว
ไปไหนต่อไปไหนต่อ
วิ่งหนี
เอา <laughs> ทำไมกูตายเลยอ่ะ
Reinforcement budget running low.
มัน ระเบิดทำไม Hellbomb มันระเบิดเร็วอ่ะ
กูไม่เห็นอะกูเห็นตอนมันกระเด็นแล้วอะบูม
<laughs>
ไหนมึงอยู่ไหนอะ วิ่งมาไกลแล้ว
ไอ้บูมขึ้นก่อน
ขับมารับกูทีจอดเลยจอดจอดแล้วขับจอดแล้วขับเลยจอดแล้วขับเลย ไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอาไอ้บูมไม่เอาเดี๋ยวกูล่วง ไอ้เหี้ยเลย
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยโอ้โหกูตาย
ถอยดิเลเซอร์
<laughs> โอ้โห
ไอ้บ้าน
แม่งยิงเข้าประตูคน
หิวก่อนหิวก่อนขึ้น
เกือบตายกูเกือบตายลงมาพี่ลงมา
ขับไปสัส แม่งยิงเข้าประตูคนขับ
ไอ้เหี้ยโอ๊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 ย
อุ้ยอุ้ย
ไอ้เหี้ย
You may proceed to extraction when ready. You may proceed to extraction when ready.
คุ้มกันด้วยคุ้มกันด้วย
ว่านะถ้าเล่นในที่380นะอันเนี้ยด่านเนี้ยมี380ถล่มเมืองไงสัตว์
Extraction request confirmed. Shuttle inbound.
เราได้ sample มาบ้างปะเนี่ย
กูได้มาแต่ตายไปหมดเลยเฮีย
<laughs> ปืนใหม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ปืน
รู้สึกเหมือนหมดไวไอ้เหี้ยเหมือนมีอะไรมาสักอย่างอ่ะบูม
เออ
อะไรมาเหรอเจอนี่หน่อยดิ
อุ้ยอุ้ยปลาติด ทิพหายแล้วกู
ETA T-minus 1 minute 30 seconds.
เฮ้ยตัวใหญ่มาเนี่ยขวาเห็นปะ
ไหน
เงาคุ้มๆเนี่ย
อ๋อ
ทำไมกูไม่เห็นยิงได้เลยวะบูม
มึงต้องล็อกให้ได้กันดิ
มันไม่ล็อกอ่ะ
ก็ยิงให้มันล็อกดิ ชี้ยิงติดเสาหมดเลยสัตว์
มันไม่ล็อกวะ
เอ้ยหมาแล้ว
ETA T-minus 1 minute.
ตายเหี้ย
New mag. Sending in an eagle. Requesting air support.
Reinforcement budget depleted.
โอ้โห
ETA T minus 30 seconds.
มาแล้วยานมาแล้วกลับมาดิเฮีย เพื่อสิทธิเสรีภาพ
อุ้ย กูตายอ่ะ
ETA T minus 10 seconds. Clear landing zone.
ไอ้เฮียมึงไวๆหน่อยเฮีย
ไอ้เหี้ย
ฆ่ากูทำไม
ไอ้เหี้ยยิงมันไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเหมือนกัน
ไอ้เฮีย
ตายแล้ว
ไปเร็ว
ลอยได้
เออมึงขึ้นมึงขึ้นมามึงมา
ปักเข็ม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 เลยปักเข็มเลย
เข็มปะเข็มเออเลย
เออ
โอ้ย
เชื่อดีแม่งเฮียแม่งล้างแค้นแม่งฆ่าเพื่อน
แต่เลย
โดนฟันศอกแน่
โดนแน่พี่
เอี้ยมันจะยากไปไหนเนี่ย แล้วเมื่อกี้กูโดนอะไรก็ไม่รู้สีฟ้าตั้มทีเดียวกูตายเลย